ได้สามท่าเนาะ
ครับ
ท่าแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่อง footing
ครับ
ท่าที่สองเกี่ยวกับ core stability ท่าที่สามเกี่ยวกับ
ครับ
over swing
ครับผ่านมาเมื่อกี้คือยังไม่มีในเรื่องของ
อ่ะ
rotation เลย
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ แต่ก็คือต้องบอกว่าวงสวิงกอล์ฟเนี่ยมันก็มี rotation เป็นตัวหลัก
ครับ
นะครับ
ได้เลยฮะผมพร้อมแล้วฮะ
โอเค ท่าแรกครับผมขอเป็นท่า roll ก่อนครับ เพราะว่ากอล์ฟมันจะเจออยู่กับเป็นมุม rotation คล้ายๆ กับเป็นท่า roll ของการออกกำลังกายนะครับ เริ่มจากอันนี้คือเราจะเริ่มเริ่มเข้าเป็น strength แล้วนะครับ
อืม
โอเค ก็อาจจะประมาณสักสิบเริ่มจากสิบ สิบสาม roll ก่อนก็ได้ครับ ยืนในท่า split stance ครับ หันหน้าเข้าเครื่องครับ
โอเค
แต่เรายังไม่ต้อง rotation นะครับ
อืม
เรา roll ขึ้นมาครับ
ครับ
อ่ะ ลองดูครับ
โอเคอ่ะขาขวาอยู่หน้าใช่ไหมครับ
ขาซ้ายอยู่หน้าจับมือขวาอ่ะครับ
ขาซ้ายอยู่หน้าโอเคครับอ่ะ
แล้วพับ hip ลง โอเค
ฮิปลง
โอเค อ่ะ แล้วลอง roll ขึ้นมาครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้อง
โอ
rotation นะครับ ผมขอรักษาแกนกลางให้มันนิ่งก่อน
อ่ะโอเคครับ
อ่าเดี๋ยวลอง คือเวลาที่เรายืนในท่านี้แน่นอนว่าก้นทำงานอยู่แล้วเท้าทำงานอยู่แล้วนะครับ
ใช่
โอเค เนี่ยจะเป็นการขยับในส่วนของ lat อย่างเดียว อ่า เนี่ยครับ สังเกตดูว่าผมให้ยืนท่านี้เพราะอะไร เพราะต้องการให้ก้นนี้มันทำงานไปด้วย
อ่าใช่เรารู้สึกว่า
นะครับ
Good Medius มันโหมันค่อนข้างแบบกระถูกกระตุ้นดีมาก
อ่าใช่ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าในในในส่วนของเทคนิคของโค้ชนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น posterior sling นะครับ ก็คือจะเป็น
ครับ
posterior oblique sling ครับ คือปีกทำงานคู่กับก้นข้างนี้
อ่าโอเค ครับ
ไขว้นี้นี่แหละครับ ที่มันเป็นตัว key ในการสร้าง rotation
โอเคครับ
อันนี้เป็นในส่วนของ posterior oblique sling
โอเค
เป็นส่วนของสลิงด้านหลังที่สร้าง rotation เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าบ้าง
ครับ อ่ะด้านหน้าโอเค
อ่าด้านหน้าครับ โอเค อ่าถ้าต่อไปนะครับ ผมจะหันข้างให้เครื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างนี้ครับ ยืนเซตเป็น split เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมหันข้างขวาให้เครื่องนะครับ
ครับ
ขาซ้ายอยู่ข้างหน้า
โอเค
นะครับ ออกแรง rotation
ซ้ายอยู่หน้าดึงจากด้านขวาเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
rotate
rotate สุดแล้วโฮไว้ครับประมาณสักสามวิแล้วค่อยคลายครับ
ครับ โอเคเป้าหมายของท่านี้คือ
เป้าหมายของผมสำหรับด้านหน้าเนี่ยครับก็คือเมื่อกี้ พี โอ เอส
ครับ
อันนี้ เอ โอ เอส ครับ
อืม
anterior oblique sling
ครับ
นะครับ จุดที่เราต้องการโฟกัสก็คือ oblique ขวา
อ่า
กับ adduct ซ้าย
โอเค
เคลื่อนที่เข้าหากัน
อืม
นะครับ มันก็คือเป็นตัวที่ใช้ rotation แต่เป็นสลิงของด้านหน้า
ไงนะครับ
เซตเป็น split เหมือนเดิมครับเท้าเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้า
อ่ะ เท้าซ้ายอยู่หน้าอันนี้ถูกต้องนะครับ
โอเคยกส้นเท้าขวาเล็กน้อยครับ
ยกส้นเท้าขวาเล็กน้อยนะครับ
โอเค เราทำเป็น strength ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็น rotation มาสุดเลยครับ
โอเคสามสองฮึบ
ปึ๊บ แล้วโฮค้างไว้ประมาณสามวิ
แล้วโหค้างไว้
แล้วลองกลับเป็น eccentric ด้วยช้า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 ๆ
โอเค
ไปต่อครับ
อันนี้ให้ความเร็วสูงสุดเลยป่ะครับ
ไม่ต้องครับยังไม่ต้องเราทำเป็นช้าๆก่อน
โอเค
เพื่อที่ให้นักกีฬาเรารับรู้ถึงการเคลื่อนที่ก่อน
โอเคอันนี้คือแค่ slow concentric
นะครับ ถูกต้องถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ลองปรับโหมด ปรับ tempo เป็น
โอเค
power ดู
โอเค
นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับท่านี้แล้วทำเป็น power
โอเค
เราทำท่าเหมือนกัน แต่แค่ออกแรงให้มันสูงขึ้น แต่ key หลักนะครับ
อ่า
key หลักผมต้องการว่าส้นเท้าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ผมให้ทำงานก็คือส้นเท้ายกขึ้นใช่ปะ
ครับ
แต่ตอนเซตท่านี้วางส้นเท้าขวาไว้ได้เลย
วางส้นเท้าขวาลง
สิ่งที่ผมต้องการก็คืออะไร ต้องการว่าให้เท้าขวาเป็นตัวช่วยในการส่งแรงถีบน้ำหนัก
อืม
นะครับ เป็นเป็นตัวที่สร้าง power
โอเคครับทีนี้
ถีบย้ายมาหาซ้าย
ผมจะต้องเช็ค power บนเครื่องป่ะครับหรือว่า
ถูกต้องครับ
โอเค อ่ะ
ก็เริ่มต้นเลยก็คือผมจะให้ลองทำเป็น speed ก่อนด้วยการที่ปรับ
ครับ
resist ให้มันเบาก่อนนะครับ เมื่อกี้เราได้ในเรื่องของ movement แล้ว
โอเคครับ
นะครับว่าทำให้มันช้า ต่อไปเราลองทำให้เร็วขึ้นภายใต้ load ที่มันเบา
โอเค
แต่ต้อง control ได้ control ได้ในนี้ก็คือหมายถึงว่าดึงให้แรงเสร็จปุ๊บปั้งไปค้างที่ท่าจบประมาณ
โอเค
สามวินาที
อ่า แล้วก็กลับกลับเข้ามาช้าหรือเร็วครับ
กลับเข้ามากลับเข้ามาช้าก่อนนะครับ
โอเค
ยังไม่ต้องเร็วนะครับ
โอเคครับโค้ชอ่ะพร้อมครับผมพร้อมแล้วครับ
โอเคอ่ะ เอาสักห้าครั้งนะครับ
โอเคครับ
ดึงให้ได้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้นะครับ
ครับ
แล้วโฮให้ได้ครับโฮอยู่ในตำแหน่งที่จบ position ให้ได้อ่ะพร้อมนะครับสามสองหนึ่งปึ๊บ
ครับ ไปเลยปะ
ดีครับไปอึ๊บ สองโอเคแป๊บหนึ่งครับขอเพิ่มนิดนึงตอนเซตเนี่ยเท้าขวาอยู่ติดพื้นใช่ไหมครับตอนออกแรงคือเราถีบให้ส้นเท้ายกลอยขึ้นได้เลยอ่านั่นแหละครับ
ครับ อ่าครับ อ๋อถีบให้ส้นเท้ายกลอยขึ้นอ่าโอเคครับ
อ่าพร้อมสามสองหนึ่งอึ๊บ เยี่ยมครับ ไปอึ๊บ โอเคขออีกทีนึงครับฮึบ โอเค เยี่ยมครับ คราวนี้เมื่อกี้สิ่งที่คุณเห็นเคลื่อนที่เนี่ย รู้สึกถึงแรงถีบที่เท้า
อ่าครับใช่ครับ
ข้างขวาถูกไหมครับ แล้วข้างซ้ายรู้สึกอะไร
ข้างซ้ายรู้สึกว่าพอเหวี่ยงไปปุ๊บใช่ไหมเราต้องยั้งตัวเองกลับคืนมา จะ
มันคือการสร้างแรงเบรกใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เบรกอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ
อ่าเข้าใจขอลองอีกครั้ง
วงสวิง golf มันคือนี้เลย
อ่าใช่ใช่
อ่าใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนกับเรากำลังซ้อม เตรียมวงสวิงจริงแล้ว
มันคือวงสวิงเลยครับ
อ่าใช่แต่ว่าโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ golf ด้วยซ้ำโอเค
ถูกต้อง
บางคนที่ ไม่ได้มี ยิมของตัวเอง
ครับ
ไม่ได้ train strength conditioning ถ้าเรา train อย่างเงี้ยกับไม้ golf ธรรมดาเฉยๆเนี่ยมันมันมันขาดอะไรไปหรือว่ามันมันมีมันทำได้ไหมฮะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของในเรื่องเรื่องของ range แล้วกัน มันเป็นอิสระมากจนเกินไปนะครับ
โอเค
และอย่างที่สองก็คือ load ไม่ถึง
อืม
นะครับ แล้วก็ ถึง load คือตรงส่วนของไม้ golf เนี่ยถึงแม้ว่าเราพยายามที่จะเอาเมื่อก่อนสมัยเด็กผมทำนะ ก็คือคุณพ่อชอบเอาถ่านไฟฉายใหญ่ๆอะ มาพันไม้ที่ไม่ใช้แล้วให้ผมเหวี่ยง
อ๋อ
ถามว่าผมช่วยแรงเบรกได้ไหมไม่ได้
ผมเข้าใจผมเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
เด็กอยู่อะครับ
โอเคแล้วมีท่าไหนอีกไหมฮะ เมื่อกี้โอเค เราเริ่ม stability
ใช่ครับ
ขึ้นมา core stability
ใช่ครับ
ขึ้นมา upper oblique sling นะแล้วก็ตอนนี้เราเริ่มฝึก power
power
อ่ามียังอะไรอีกครับ
คราวนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราสตาร์ทเป็น พี โอ เอส เป็นท่า row row นั้นเรายังไม่ได้
ครับ
rotation เลย
อืม
เราจะทำให้มันเป็น rotation บวกกับทำเป็น power ด้วย
อ๋อโอเค
อ่าครับ อันนี้เราจะเพิ่ม load ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้ว row ให้เป็น power เลยครับ บวกกับ rotation เข้าไปด้วย อย่างเงี้ยครับ
อ่า โอเคททีนี้ท่านี้มันมีประโยชน์กับเอ่อโอเค ขาซ้ายอยู่หน้าเนาะ
ขาซ้ายอยู่หน้าครับ
โอเคขาขวาอยู่หลังนะครับเขย่งเท้าหรือไม่เขย่งครับ
ยกส้นเท้าขวาครับอ่าครับ
โอยกส้นเท้าขวานะครับ ตรงนี้มีประโยชน์กับวงสวิงหรือการตี golf ยังไงฮะ
ก็เมื่อกี้เรากระตุ้นแล้วว่า พี โอ เอส ทำงานใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้พอเราใส่ power คือให้ พี โอ เอส ทำงานเต็มที่ที่สุดที่ที่จะทำได้เลย
โอเค
นะครับ แรงถีบ push มาจากก้นซ้ายนะครับ
อืม
แล้วจบด้วยที่การ
โอเค อ่าอันนี้รู้สึกแล้วอ่ะก้นซ้าย
ดึงของแรกขวา
activate มาก
ครับ
ๆ เลย
อ่า นั่นแหละครับ
โอเค
ดึงมาแล้วโฮให้ได้เร็วที่สุดปึ๊บ
คือ
อ่า เยี่ยมครับแล้วผมก็จะวัดเกรดจาก power เอ่อ
โอเคยักไหล่หรือไม่ยักไหล่ฮะ
ไม่ไม่ยักไหล่ไม่ยักไหล่ขึ้นนะครับ
โอเคครับ
ตรงสะบักนะครับ ให้ความรู้สึกว่ามัน retract ครับ
โอเคครับ คือ เอาจริง ๆ คือหลายคนที่ไม่เคยใช้เครื่อง Keiser มาก่อนเนาะ แล้วไปลองทำอย่างเงี้ยใน Fitness คุณอาจจะตกใจ เพราะว่าแผ่นน้ำหนักมันจะกระชากลง
ใช่ นั่นแหละครับ
เนาะแล้วเราจะรู้สึกไม่โอเคมากๆเลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกแบบพอใช้ pneumatic คือมันแบบ คือมันแบบ
ใช่
นะ คือแรงต้านมันแบบนิ่งมากเลยใช่ใช่เรารู้สึกจริง
มันไม่มีแรงสะท้อนเข้าข้อต่อใช่ครับ
ๆ ว่า ร่างกายเราขยับเร็วแล้วมันปลอดภัย
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่า โอ้
อืม นั่นแหละครับ
โอ้เอาเรื่องอีกกี่ทีนะฮะ
เอาสักหกทีครับ
สาม
ดี โอเค เดี๋ยวให้ลองอีกก่อนดีกว่าครับว่าอันนี้คือฝั่ง
โอเค ฝั่งฝั่งขวา
ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ที่ตี golf ข้างขวาใช่ป่ะเมื่อกี้คือฝั่งขึ้นไม้
ครับ ครับ
มันยังไม่ได้ใช้ power เท่าไหร่
ครับ
ทำฝั่งซ้ายดูครับ อันนี้คือฝั่งลงไม้เลยครับฝั่ง downswing เลยครับ
เอาฝั่งซ้าย โอเคครับ
ถีบขวาขึ้นจบที่แรดซ้ายครับ
โอเค
อ่า นั่นแหละครับ คราวนี้ตอนที่ถีบครับ เดี๋ยวลองจับความรู้สึกว่าตอนที่ถีบเท้าขึ้นมาครับ
ครับ อืม
รู้สึกส่วนไหนของเท้าครับ
ถ้าสำหรับผมนะ ผมรู้สึกปลาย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 ฝ่าเท้า
ปลายฝ่าเท้าใช่ไหมครับด้านนอกด้านในครับ
อ่าครับ ด้านไหน
อ่า ถูกต้อง เพราะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า เพราะนั้นเนี่ยเป็นวงสวิง golf อีกแล้วอ่ะ โอเคอ่า
อ่าเข้าใจ
เดี๋ยวลองพอก่อนครับ
โอเคครับ
คราวนี้น่ะเดี๋ยวผมก็ทำท่าตี golf ให้ดูว่าตอนจังหวะ downswing มันมีการถ่ายน้ำหนักจากขวามาหาซ้ายใช้แรงถีบที่เท้าด้านใน
ครับ ครับ
แล้วก็จบด้วยปีกซ้าย
อ๋อ
follow through
โอเค
นี่แหละครับ มันคือท่าเมื่อกี้เลย
จบแล้ว เราได้ stability หา footing
ถูกต้อง
แกนกลาง
ใช่ครับ
แก้ปัญหา overswing
ถูกต้องครับ
สร้างอัตราการเร่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ develop power ช่วงสุดท้ายในการตีลูกด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห ครับ